หลายคนอาจจะรู้จักสไปเดอร์แมนในฐานะซูเปอร์ฮีโร่ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปจริง ๆ นะครับ เขาคือหนึ่งในตัวละครที่น่าเศร้าที่สุดเลยก็ว่าได้ในโลกยุคใหม่ เรื่องราวของเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่การสู้กับวายร้ายอย่างเดียว แต่มันคือการต่อสู้กับโศกนาฏกรรมที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้นเลย และถ้าจะให้สรุปเรื่องราวทั้งหมดของเขาเนี่ยนะ มันสรุปได้ด้วยประโยคสั้นๆ ประโยคเดียวเลยครับ พลังอันยิ่งใหญ่ มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง โอ้โห ประโยคนี้แหละคือแก่นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เลย มันเป็นเหมือนหลักการที่เกิดขึ้นมาจากโศกนาฏกรรม แล้วก็เป็นสิ่งที่หล่อหลอมฮีโร่ที่เรารักคนนี้ขึ้นมา เอาล่ะทีนี้เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมชีวิตของเขาถึงถูกเรียกว่าเป็นคำสาปได้เนี่ย เราคงต้องย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นกันก่อนเลยครับ ก่อนที่เขาจะมีพลังพิเศษซะอีก ไปทำความรู้จักกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าปีเตอร์ ปาร์เกอร์ คือปีเตอร์เนี่ยเขาก็เป็นแค่นักเรียนมัธยมธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเลยนะ อยู่ที่ Forest Hills ในนิวยอร์ก ชีวิตก็วนเวียนอยู่กับเรื่องเรียน เรื่องเพื่อน แล้วก็เป็นเด็กที่ขี้อายไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ พูดง่ายๆก็คือเป็นเด็กเนิร์ดคนหนึ่งที่เอ่อมักจะโดนแกล้งอยู่บ่อยๆนั่นแหละครับ เป็นตัวละครที่พอใครได้อ่านก็รู้สึกว่า เออ มันเข้าถึงง่ายนะ มันเหมือนพวกเราดี และที่มันพิเศษมากๆเลยนะ ก็คือบริบทในยุคนั้นครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าก่อนที่ Spider-Man จะออกมาในปี หนึ่งเก้าหกสอง เนี่ย วัยรุ่นใน comic ส่วนใหญ่ บทบาทของพวกเขาคืออะไร เป็นแค่ sidekick เป็นผู้ช่วยฮีโร่ที่เป็นผู้ใหญ่ แต่ปีเตอร์ ปาร์คเกอร์นี่แหละครับที่เข้ามาทลายกำแพงตรงนั้นทิ้งไปเลย เขากลายเป็นตัวเอก เป็นฮีโร่หลักในเรื่องของตัวเอง และแล้ววันหนึ่งก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเด็กหนุ่มคนนี้ไปตลอดกาลเลยครับ มันไม่ใช่แค่โชคดีที่ได้พลังมานะ แต่มันคือโชคชะตาที่พลิกผันโลกทั้งใบของเขาเลย เรื่องมันเกิดตอนที่เขาไปทัศนศึกษาทางวิทยาศาสตร์เนี่ยแหละครับ แล้วก็มีแมงมุมตัวหนึ่งที่มันปนเปื้อนสารกัมมันตรังสี หลุดออกมาแล้วก็กัดเขาพอดี แค่การกัดครั้งนั้นครั้งเดียว ทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อ่ะ ทีนี้ลองคิดตามกันดูนะครับ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าตัวเองมีพลังพิเศษขึ้นมาเนี่ยคำถามแรกเลยก็คือ เราจะเอาพลังพวกนั้นไปทำอะไร สำหรับปีเตอร์นั่นแหละครับ อย่างแรกเลยเขาพบว่าตัวเองมีพละกำลังมหาศาล มีความคล่องแคล่วว่องไวแบบที่คนธรรมดาไม่มีทางทำได้ ยังไม่หมดแค่นั้นนะ เขายังสามารถไต่กำแพง ยึดเกาะกับพื้นผิวได้ทุกรูปแบบ เหมือนกับแมงมุมเป๊ะๆเลย และที่เด็ดที่สุดเลยก็คือ Spidey Sense ครับ มันเป็นเหมือนสัมผัสที่ หก ที่คอยเตือนภัยล่วงหน้า คือพลังทั้งหมดเนี้ยมันเปลี่ยนชีวิตของเด็กเนิร์ดธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย แต่เชื่อไหมครับว่าสิ่งแรกที่ปีเตอร์ทำไม่ใช่การออกไปเป็นฮีโร่ช่วยผู้คนนะ แต่เขากลับใช้พลังพวกนี้เพื่อหาผลประโยชน์ให้ตัวเอง ซึ่งการตัดสินใจครั้งนั้นแหละครับ ที่นำไปสู่ความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุด ที่เขาต้องจดจำไปตลอดชีวิต คือเขาเอาพลังใหม่ที่ได้มาเนี่ยไปใช้หาเงิน หาชื่อเสียง ด้วยการเป็นนักมวยปล้ำในทีวี แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งครับ เขาเห็นโจรวิ่งหนีตำรวจมาต่อหน้าต่อตาเลย แต่เขากลับเลือกที่จะไม่ทำอะไร ปล่อยให้โจรคนนั้นหนีไป โดยคิดแค่ว่ามันไม่ใช่ธุระของฉันซะหน่อย การตัดสินใจที่ไม่สนใจใยดีแค่ครั้งเดียวนั้น มันกลับนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่น่าเศร้าที่สุดในชีวิตครับ เพราะว่าโจรคนเดียวกันกับที่เขาปล่อยไปวันนั้น ได้บุกเข้าไปปล้นบ้านและฆ่าลุงเบน ผู้เป็นที่รักของเขา และวินาทีนั้นเองครับ ที่พลังพิเศษมันได้กลายเป็นคำสาปคำสาปแห่งความรับผิดชอบที่เขาต้องแบกรับไปตลอดกาล แต่นี่มันมันยังไม่จบแค่นั้นนะ การตายของลุงเบนมันไม่ใช่โศกนาฏกรรมครั้งสุดท้าย แต่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นครับ จุดเริ่มต้นของวงจรความเจ็บปวดที่แฟนๆ comics เรียกกันติดปากว่าโชคแบบพาร์เกอร์ ชีวิตของฮีโร่คนนี้มันเหมือนกับขบวนพาเหรดของความเจ็บปวดเลยครับ คือความสุขส่วนตัวของเขาเนี่ยแทบจะต้องถูกเสียสละเพื่อคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ลองดูสิครับ เขาถูกสังคมตราหน้าว่าเป็นคนฆ่าพ่อของแฟนสาว แล้วต่อมาเกวนสเตซี่รักแรกของเขา ก็มาถูกกรีนกอบลินฆ่าตายไปอีก คนรอบตัวที่เขารักเนี่ยกลายเป็นเป้านิ่งของศัตรูตลอดเวลา หนักที่สุดก็มีครั้งหนึ่งที่เขาถูกสลับร่างกับด็อกเตอร์ออกโตพุสที่กำลังจะตาย แล้วพอเขาพยายามจะทิ้งพลังเพื่อกลับไปใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา ผลที่ได้มันกลับน่ากลัวยิ่งกว่าเดิมอีก ผลลัพธ์ที่ว่าเนี่ยนะ มันสรุปได้ด้วยตัวเลขตัวเดียวสั้นๆเลยครับ เลข หก ใช่ครับ หก คือจำนวนแขนที่มันงอกเพิ่มออกมา จากความพยายามที่จะทดลองเพื่อกำจัดพลังของตัวเอง กลายเป็นว่าเขายิ่งกลายเป็นแมงมุมมากขึ้นกว่าเดิมซะอีก นี่แหละครับ โชคแบบปาร์เกอร์ ขนาดพยายามจะหนีจากโชคชะตาของตัวเองนะ ก็ยังเจอแต่เรื่องที่มันเลวร้ายลงไปอีก โอเค ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วทำไมตัวละครที่ชีวิตมีแต่เรื่องแย่ๆแบบนี้ ถึงยังเป็นที่รักของผู้คนทั่วโลกมาจนถึงทุกวันนี้ได้ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันครับ นั่นก็เพราะว่าพลังที่แท้จริงของ Spider-Man เนี่ย มันไม่ใช่พละกำลัง หรือไอ้ Spidey Sense อะไรนั่นหรอกครับ แต่พลังที่แท้จริงของเขา คือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ คือความสามารถที่จะลุกขึ้นสู้ใหม่ได้เสมอ ไม่ว่าจะล้มลงไปเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม แล้วไอ้แนวคิดแบบนี้มันก็มีมาตั้งแต่ยุคแรก ๆ เลยนะ อย่างผลสำรวจของนิตยสาร Esquire ในปี พันเก้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย เขาบรรยายตัวสไปเดอร์-แมนไว้ว่า เขาต้องเจอกับความทุกข์ยาก ปัญหาเรื่องเงิน ความไม่มั่นคงในชีวิต แล้วก็สรุปสั้นๆว่าเขาคือหนึ่งในพวกเรา เห็นไหมครับว่าสิ่งที่ทำให้คนรักเขาเนี่ย มันไม่ใช่พลังวิเศษ แต่เป็นการดิ้นรนสู้ชีวิตในฐานะมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งต่างหาก มาถึงคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด หลังจากที่เราได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว ทำไม ทำไมเราถึงรักฮีโร่ที่ชีวิตเต็มไปด้วยความล้มเหลวและโศกนาฏกรรมมากมายขนาดนี้ คำตอบมันอาจจะเรียบง่ายกว่าที่เราคิดนะครับ แต่ว่ามันทรงพลังมาก ก็เพราะว่า ไม่ว่าชีวิตจะสู้กับเขาหนักแค่ไหน ไม่ว่าเขาจะต้องล้มลงอีกกี่ครั้ง จะต้องสูญเสียอีกเท่าไหร่ เขาก็จะลุกขึ้นสู้ใหม่อีกครั้งเสมอ